สวัสดีครับพบกับ toysmon อีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันนี้นะฮะราคาของ
S.H.Figuarts
มีราคาขึ้นกันมากๆนะครับสำหรับใครที่เป็นนักสะสมหรือว่าเพิ่งเริ่มกลับมาเก็บนะฮะหรือว่าตามลายเก่าๆเนี่ยค่อนข้างจะมีราคาสูงมากๆฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้จริงๆนะฮะก็ต้องเจียดเนื้อตัวเองนะเพื่อจะไปซื้อมันมาให้ได้นะฮะยกตัวอย่างเช่นพวก Kamen Rider Eternal นะฮะหรือไม่ก็ Hyper Kabuto เป็นต้นไปนะซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยมีราคาที่สูงมากๆแล้วนะฮะเอาละครับ
เชิญพบกับ 10 อันดับ S.H.Figuarts ที่ราคาร่วงนั่นเองนะครับ
และขอบอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้นะฮะเราจะพูดถึงในปัจจุบันนะณตอนที่มีการบันทึกเสียงในวันนี้นะครับ เอาละฮะเรามาลุ้นดูกันดีกว่านะครับว่า10อันดับนี้จะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับ อันดับที่ 10 นะฮะโมโมทารอส คือ H&F โมโมทารอสเนี่ยได้ถูกทำมาเป็น 2.0 เนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันจะมาพร้อมกับ Kamen Rider Den-O ที่มีการเปลี่ยน part เกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือ Sword Form กับ Gun Form นั่นเองนะครับและในช่วงกระแสนั้นเนี่ย Den-O เนี่ยได้มีกระแสที่แบบว่าราคาแรงมากๆนะฮะดังนั้นเนี่ยทางบันไดก็เลยผลิตโมโมทารอสออกมานะฮะเพื่อต่อเนื่องในการให้นักสะสมนะฮะได้แบบมี feel ในการเก็บนั่นเองนะครับพอของออกมานะฮะสักพักหนึ่งเนี่ยราคาค่อนข้างจะลงมากๆเลยนะสำหรับโมทารอสซึ่งถ้าใครอยากเก็บพวก Imagine Den-O นะครับเนี่ยฮะนาทีของคุณแล้วฮะควรไปสอยอย่างทันท่วงทีในเวลานี้เลยนะฮะแล้วก็แถมอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับ Den-O ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยากซื้อ Den-O มาแล้วแบบโชว์แพลตฟอร์มว่ามี Gun Form ตัวหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็มี Sword Form เนี่ยก็พ่วงตัวแพลตฟอร์มไปได้เลยนะครับเพราะว่าราคาช่วงนี้ค่อนข้างจะดีมากๆครับ อันดับที่ 9 นะครับ คูกะ Decade Version ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีกระแสในช่วงหนึ่งที่กำลังจะออกมานะครับแต่ว่าทางบันไดได้ออกมาเนี่ยคือมีการทำสีเกราะใหม่นะครับเป็น metallic นั่นเองนะฮะทำให้นักสะสมเนี่ยที่ไม่มีคูกะนะฮะตัวเก่ากลับมาเก็บคูกะเวอร์ชัน Decade ซึ่งตอนแรกเหมือนจะกระแสดีเหมือนกันนะแต่ว่าพอไปเอามาเนี่ยราคาก็แอบลงนะตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 2,000 ต้นๆนะครับก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีคูกะแล้วก็ไม่ไหวที่จะไปซื้อคูกะตัวของ ยูสุเกะนะครับโอโดเรระรอคุณอยู่นั่นเองนะครับสำหรับตัวคูกะใน body ของคูกะนี้เนี่ยจะแตกต่างกันแค่สี แล้วก็หน้า artwork กล่องเนาะถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องนี้ก็จัดเลยฮะ อันดับที่ 8 Kamen Rider DN ถามว่าตัวพิเศษในทามาชิราคามันสูงมากๆอยู่แล้วครับในการสั่งซื้อนะฮะพอมาถึงไทยเนี่ยราคาก็สูงไปตามปกติซึ่ง Kamen Rider DN มาตอนช่วงแรกเนี่ยมันจะมีกระแสมากๆเพราะว่า DN ได้ทำ 2.0 มาซึ่ง 1.0 เนี่ยมันค่อนข้างจะผอมแล้วก็ body เก่าด้วยนะครับแล้วก็ลูกเล่นต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะไม่เหมือนในซีรีส์แต่พอออกมาเนี่ยเป็นที่ฮือฮามากๆครับในช่วงแรกๆนะฮะแต่พอหลังจากนั้นไปอีกเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นฮะนั่นก็คือข้อต่อแขนของ DN เนี่ยมันร้าวฮะอันนี้เนี่ยถ้าซื้อมือหนึ่งก็ต้องเสี่ยงกันหน่อยนะครับว่าเปิดออกมาเนี่ยข้อต่อของแขนของเขาเนี่ยมันร้าวหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดเล่นนานๆเนี่ยแน่นอนว่าหักแน่นอนฮะแล้วข้อนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้ DN เนี่ย มีราคาที่ร่วงลงสำหรับใครที่ชอบ DN เนี่ยคุ้มมากๆนะผมว่าถ้ามองว่าถ้าเกิดเราซ่อมแขนได้เนี่ยเราก็จะได้ปืนทั้ง2เวอร์ชันเลยนะทั้ง Neo DN แล้วก็ปืน DN ธรรมดานั่นเองนะครับ อันดับที่ 7 ถือว่าเป็นร่างสุดยอดในโผของเราเลยนะฮะ Kamen Rider Ex-Aid Muteki ซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆมันก็ราคาดีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าพอหลังๆเนี่ยเราเห็นตามกลุ่มย้ำนะฮะว่าเป็นกลุ่มในไทยเท่านั้นนะที่มีการปล่อยในราคาที่น่ารักนะครับซึ่งบอกเลยว่าทั้งสวยงามแล้วสีทองของเขาทำออกมาได้สวยมากๆฮะแต่ว่าข้อเสียของมุตะคิเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องบริเวณการขยับคอแล้วก็ผมนะฮะผมมันจะเป็นแบบมี part ให้เปลี่ยนผมนะครับมันจะแข็งมากๆเวลาเล่นเวลาอะไรมันถ้าเกิดใครที่ชอบ action จริงๆเนี่ย มุตะคิก็จะเล่นยากมากๆฮะเพราะว่ามันจะขัดไปที่ผมเลยนะฮะแล้วก็ส่วนคอ จะหมุนได้ไม่เต็มที่ด้วยนะครับแล้วก็จุดแหลมต่างๆของตัวมุตะคิเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะฮะข้อควรระวังของมุตะคิเยอะมากๆฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครสาย action เนี่ยก็คงจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเอามาเก็บสะสมให้ครบซีรีส์ Ex-Aid เนี่ย ผมบอกเลยว่าตัวนี้สวยมากๆครับ อันดับที่ 6 นะครับ Kamen Rider Zero One Assault Hopper ซึ่งเป็นกล่อง limited เหมือนกันนะครับทางพรีบันไดแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันก็มีกระแสตอนน่าจะเป็นช่วงโควิดด้วยมั้ยฮะที่แบบว่าคนเขาน่าจะ pre มาแล้วก็เกิด มีปัญหาเรื่องการใช้เงินนะฮะทำให้ตัวนี้เนี่ยราคาตกมากๆแล้วก็พอตกไปอีก dump ลงไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เลยน่าจะคิดว่าแบบเป็นราคามาตรฐานว่ามันอยู่เท่านี้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยราคาหลักของตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีราคาอยู่ในประมาณ 2,000 ประมาณนั้นฮะ 2,000 กลางๆประมาณ 2,000 กลางๆฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าใครเป็นสายพระเอกหรือว่าสาย Zero One เนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าเจอเนี่ยก็รีบสอยเอาเลยนะฮะเพราะว่าอนาคตก็ไม่แน่ไม่นอนนะพอบอกวันนี้ราคาลงเนี่ยพรุ่งนี้อาจจะราคาขึ้นก็ได้นะฮะแต่เขาบอกเลยว่าได้ อาวุธมาด้วยซึ่งมันก็คุ้มนะครับแล้วก็บวกดีไซน์ของ Zero One ที่ทุกคนชอบอยู่แล้วนะครับแล้วบวกกระแสของซีรีส์ที่มันดีมากๆนะฮะ อันดับที่ 5 นะครับ น่าจะเป็นตัวหลักพระเอกนะฮะที่มีราคาลงเพราะว่ามันมีการ re เกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือ Kamen Rider OOO Tatoba Combo นั่นเองนะครับตอนแรกนะฮะบอกเลยว่าผมได้ตัวนี้มาเนี่ยค่อนข้างราคาสูงมากๆนะฮะตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณ 2,000 ไปปลายๆครับแล้วก็ dump ไปถึง 3,000 เลยนะ 3,000 กว่าเลยด้วยซ้ำนะครับสำหรับตอนที่ออกมาตอนแรกสำหรับในไทยเนี่ยตอนนั้นก็ตามหากันวุ่นเลยฮะสำหรับทาโตบะและก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีปัญหาเรื่องข้อต่อซึ่งมันเปลี่ยนใหม่เป็นแบบหมุนข้อแขนได้หมุนข้อขาได้นะฮะและซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นต้นแบบของตัวอิกซะด้วยแล้วก็ตัวเดนโอ ถัดไปนั่นเองนะครับมันเป็นตัวที่สวยนะสำหรับตัว 2.0 นะครับพอหลังจากที่มีการ reproduct มาขายใหม่กันเกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้ทาโตบะคอมโบเนี่ยมีราคาที่ dump ลงสำหรับใครที่ตามร่างหลักของทาโตบะเนี่ยบอกเลยว่านาทีนี้คือนาทีทองของคุณแล้วนะครับแต่ถ้าใครเนี่ยไม่ใช่สาย Figuarts รู้สึกว่า Figure-rise Standard เนี่ยได้มีการทำโอสออกมาแล้วนะครับ มีภาพโปรโมทกันเกิดขึ้นแล้วนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครเป็นสายพลาโมเนี่ยรับรองได้ว่าจุใจแน่นอน ผมคิดว่าน่าจะออกมาครบทุกร่างนะมาเผลอๆเนี่ยจะมาไวกว่า Figuarts ด้วยนะฮะสำหรับ Kamen Rider OOO พอพูดถึง Kamen Rider OOO ไปแล้วเนี่ยก็ขอพ่วงตัวนี้ไปด้วยนะฮะ Kamen Rider OOO Tamashi Combo นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นตัวพิเศษของ Tamashi อีกหนึ่งตัวที่เปิดมาแน่นอนว่าตัวพิเศษของทามาชิเนี่ยมันมีราคาสูงอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างราคาจะลงด้วย แต่นาทีเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันมีราคาเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าเปิดมาเนี่ยก็โอ้โหแพงอยู่นะหลัก 3,000 เลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะลดลงไม่มากนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นสายโอ๊ตมูฟวี่เนี่ยนี่เลยฮะทามาชิ Combo นั่นเองนะครับ แล้วก็เอาไปเปลี่ยน part เล่นกับตัวอื่นๆได้นะครับ และล่าสุดได้มีภาพโปรโมทของซาโกซอเป็นร่างตัวสีเงินของตัวโอสสายโอ๊ตเนี่ยค่อนข้างจะเปหนักๆเลยนะฮะสำหรับการเล่นแล้วก็เปลี่ยน part กันนะครับ มาในลำดับที่ 4 นะครับ เป็นไรเดอร์ยุคโชวะตัวเดียวในโผของเราที่ list มาเลยนะ ที่ราคาร่วงนะครับ Masked Rider Amazon นั่นเองนะครับ หรือว่า Kamen Rider Amazon นะครับ ซึ่งเป็นตัวเดียวที่ราคาร่วงเลยมั้งฮะ ในพวกโชวะ 2.0 พูดง่ายๆเลยคือว่ามันไม่ได้หาง่ายหายากยังไงนะฮะในกลุ่มแต่ว่าพอเห็นแล้วมันก็สวยนะ แต่ผมก็ยังงงว่าทำไมราคามันถึงร่วงไปขนาดนั้นนะครับสำหรับตัว 2.0 ทั้งที่รุ่นพี่อย่างเช่นอิจิโกะกับดิโกะเนี่ยราคาค่อนข้างจะไปไกลแล้วนะฮะ แล้วยิ่งมีการ reproduct ใหม่ของอิจิโกะอีกเนี่ยเป็น 50 ปีเนี่ย ราคาอนาคตก็น่าจะ dump ขึ้นไปนะครับ แต่ Amazon เขากลับถูกทิ้งให้มัน ร่วงอยู่ตลาดแบบนี้นะฮะ น่าสงสารจริงๆ แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ย Amazon เนี่ยสวยมากๆนะครับสำหรับใครที่เก็บพวกซีรีส์ Shinkocchou Seihou นะครับ รับรองได้ว่าตัวนี้เนี่ยมันสวยงามจริงๆ และสมส่วนมากๆครับสำหรับ Amazon นะคะน่าเสียดายจริงๆที่ราคามัน ไม่สมเหตุสมผลเลยอ่ะ อันดับที่ 3 นะครับ เป็นพระรองจากซีรีส์ Kamen Rider Kiba นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่ากล่องเนี้ยมันคุ้มมาก ๆ ครับ เพราะว่ามีหัวคนนะฮะ มีหัวตัวแสดงด้วยนะฮะ นั่นก็คือคุเรไนโอโตยะ และนี่คือ Kamen Rider Ixa นะครับ บอกเลยว่าเป็นกล่องที่ใหญ่มาก ๆ แต่ว่าราคากลับลงมาก ๆ เลยนะฮะ ก็น่าเสียดายจริง ๆ นะฮะสำหรับใครที่อยากเบิ้ล เฮ้ย อันนี้นาทีทองมากๆฮะผมขอแนะนำเลย เพราะว่าถ้าเกิดมี 3 ตัวนะฮะ เราก็จะมาเรียงกันทั้ง 3 ร่างเลยนะ ทั้งคุเรไนโอโตยะ แล้วก็ปิดหน้ากากนะฮะ Safe Mode แล้วก็ Burst Mode ยืน 3 ตัว กับราคาที่ดีมากๆนะครับ แล้วอิกซาเนี่ย ถ้าไม่นับเรื่อง QC หัวไม่ดีกับหน้าอกเบี้ยวเนี่ย ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าลองนะ แต่ส่วนมากเนี่ยหัว 90%ผมว่าสวยนะ โอเค ค่อนข้างจะรับได้ไม่ได้สวยมาก แต่ว่าหน้าอกเบี้ยวเนี่ยค่อนข้างจะเป็นข้อกรหาอยู่นิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครแก้ได้เนี่ยผมก็ดีใจกับคุณด้วยครับ ผมว่าคุณเก็บต่อไปได้เลยครับ สำหรับ Kamen Rider อิกซะนะครับ อันดับที่ 2 ค่อนข้างจะหนักมากๆเลยนะฮะกับตัวพระเอกที่ราคาไปไกลมากๆนะครับกับตัวพระรองที่ค่อนข้างจะดิ่งลงเหวมากๆกับซีรีส์ Kamen Rider Double นะครับสงสารจริงๆกับ Kamen Rider Accel นะครับ โอ้โห dump ไปแบบว่าอีกนิดนึงเนี่ยราคาของเขาเนี่ยจะเท่า body เก่าๆแล้วนะฮะแต่ว่าของที่มาด้วยค่อนข้างจะคุ้มก็ตามสไตล์พระรองฮะราคามันก็จะ dump ลงไปอีกนะครับแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะมีข้อกรหาอยู่นิดนึงนิดเดียวเท่านั้นคือสีจะถลอกได้ง่ายมากๆฮะสังเกตว่าในกลุ่มต่างๆที่ขาย Kamen Rider Accel ตัวนี้เนี่ยมันจะมีจุดถลอกตรงเข่าตรงศอกนั่นเองนะครับซึ่งเป็นจุดขยับต่างๆของเขาเนี่ยมันน่าเสียดายนะฮะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยเก่งทำสีหรือว่าไม่มีปัญหาด้านนี้ฮะผมว่าก็น่าจะซื้อไปแก้สีแล้วก็เอามาตั้งโชว์ได้นะครับแต่ว่าถือว่าเป็นของเล่นไรเดอร์ที่น่าสงสารมากๆอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ อันดับที่1นะครับ ไม่พูดไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยราคาเปิดมาค่อนข้างแรงนะครับและเป็นอีกหนึ่งตัวที่ย้อมแบบย้อมมากๆเลยนะฮะนั่นก็คือ Kamen Rider Genmu Zombie Action Level X0 ถามว่าทำไมราคามันร่วงนะฮะเพราะว่ามันเป็นตัวย้อมคือ 1 เป็นตัวย้อมนะครับ 2 คือ Driver ที่มาด้วยมันเป็น Gamer Driver แล้วมีการเปลี่ยน Driver กันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อาวุธที่แถมก็จะเป็นของอาวุธของ X นั่นก็คือกาชากรเบเกอร์ทำให้พอตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ยตัวที่ราคาขึ้นก็กลับเป็นตัว Dangerous Zombie จริงๆมัน body เหมือนกันเลยนะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าแค่เปลี่ยนตัว Driver แล้วก็ part ที่มาด้วยก็อาวุธเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นดาบนะครับจากตัวเก่าซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็มี part จีนมาให้เปลี่ยนนะสำหรับใครที่ อยากเก็บ Ex-Aid นะครับแต่ว่า artwork กล่องก็จะไม่เหมือนกันนะฮะเป็นปกติอยู่แล้วนะแต่ว่าที่น่าสงสารคือผมรู้สึกว่าตัวนี้น่าจะเปิดมาประมาณ 2,000 กลางๆแบบเกือบปลายอะฮะแล้วปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะ ต่ำลงมากๆรู้สึกจะพันประมาณหลักพันนะฮะพันกลางๆประมาณนั้นนะฮะสำหรับ Zombie Gamer นะฮะค่อนข้างจะเป็นไรเดอร์ที่น่าสงสารอีกหนึ่งตัวเลยนะฮะ มหาเทพดันคุโรโตะนะครับ เอาละครับและนี่ก็คือ 10 อันดับนะครับ S.H.Figuarts สาย Kamen Rider ย้ำว่าอ้างอิงจากในประเทศเรานะนั่นคือประเทศไทยนั่นเองราคาเนี่ยบางตัวเนี่ยทางญี่ปุ่นที่ผมพูดไปอ่ะอย่างเช่นไฮเปอร์มูเตคิเนี่ยผมว่าราคาที่นู่นอ่ะเขาค่อนข้างจะแพงที่สุดในซีรีส์เลยนะแต่ว่ามาอยู่ในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะราคาดีนะฮะนักเก็บ ใครที่อยากเก็บอยากสะสมเนี่ย รีบสอยเลยฮะสำหรับตัวนี้แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยเผื่อใครที่จะมาดูย้อนคลิปทีหลังแล้วมาดูคลิปนี้เนี่ยราคาในปัจจุบัน กับราคาในอนาคตเนี่ยมันมีการแกว่งขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยดูแล้วก็เอามาถัวๆกันนิดหนึ่งนะครับเชื่อได้เลยว่าจะมีคนถามว่าพี่ถ้าเกิดของออกแบบนี้เนี่ยเราควร pre ไว้ดีไหมนะฮะสำหรับผมนะฮะคำตอบก็คือควร pre ไว้นะเพราะว่ามันได้ของชัวร์มากๆนะสำหรับที่เป็นงาน pre นะฮะส่วนถ้าใครนะฮะอยากได้ความเร้าใจการมาตามของตามล่าของเนี่ยก็อาจจะไม่ต้อง pre ก็ได้แล้วก็มาหาเอาตามล่าในกลุ่มหรือว่าตามเดิน walk in ไปร้านนั่นเองนะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าชัวร์เนี่ยผมก็แนะนำให้ทุกคน pre order ไว้นะครับถึงแม้ราคามันอาจจะสูงหรือว่าต่ำกว่าปัจจุบันแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็มีราคาที่มาตรฐานอยู่แล้วนะฮะตาม ร้านค้าที่ท่าน pre ไว้นั่นเองนะครับและนี่คือความเห็นส่วนตัวนะครับของคลิปนี้แล้วก็ราคาของ S.H.Figuarts ในปัจจุบันที่อัดนะครับเอาละครับถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับราคาของ S.H.Figuarts สาย Kamen Rider นะฮะหรือว่าใครอยากให้ไปทำคอนเทนต์ราคาสูงขึ้นนะฮะก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะก็ช่วยกันนะครับกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe ช่องเรานะครับผม toysmon นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดและชมก่อนใครนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปต่อไปจะเป็นอะไรต้องคอยติดตามชมกันนะครับผมตอนนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ทอยมอน